ชมคะยังอยู่ในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะภายใต้การทำงานนะคะของทางรัฐบาลรวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่ทางรัฐบาลเนี่ยออกมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ DGA ค่ะได้มีการผนึกกำลังกับกองทุนการออมแห่งชาตินะคะส่งเสริมการออมผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็สมัครสมาชิกค่ะ กองทุนการออมแห่งชาตินะคะชั้นที่ 18 อาคาร SM Tower ถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อความความร่วมมือหรือว่า MOU การส่งเสริมความร่วมมือในบริการสมาชิกกอช ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ระหว่างนางสาวจารุลักษณ์เรืองสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช และดร.สุพจน์เทียนวุฒิผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเพื่อเป็นการยกระดับการออมกับกอช ผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะที่มีการตอบสนองการใช้งานในทุกรูปแบบซึ่งก็เป็นความร่วมมือและก็การทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญพัฒนาธุรกรรมแพลตฟอร์มดิจิทัลภาครัฐมีบทบาทช่วยสนับสนุนกอช ให้เป็นรัฐบาลดิจิทัลได้อย่างเร็วขึ้นค่ะ
นางสาวจารุลักษณ์เรืองสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติท่านได้กล่าวว่ากองทุนการออมแห่งชาติค่ะเป็นกองทุนบำนาญสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่มีสวัสดิการบำเหน็จบำนาญใดๆจากรัฐค่ะซึ่งผู้ที่จะเป็นสมาชิกกอช ต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยมีอายุระหว่าง 15-60 ปีเพียงนำส่งเงินออมขั้นต่ำ50 บาทสูงสุด 30,000 บาทต่อปีและในเดือนถัดไปค่ะจะได้รับเงินสมทบเพิ่มสูงสุด 100% หรือไม่เกิน 1,800 บาทต่อปีทั้งนี้การออมเงินกับกอชค่ะสามารถนำไปยื่นลดหย่อนภาษีเงินได้ประจำปีสูงสุด 30,000 บาทต่อปีอย่างไรก็ตามค่ะการออมกับกอชเป็นการออมภาคสมัครใจไม่จำเป็นต้องออมเท่ากันทุกปีค่ะสมาชิกสามารถส่งเงินออมได้ตามกำลังทรัพย์ของตนเอง
ซึ่งความร่วมมือนะคะระหว่างกอช กับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการยกระดับการเข้าถึงกอช ในด้านของการพัฒนาระบบให้แก่บริการรวมไปถึงการให้บริการแก่สมาชิกและประชาชนที่สนใจสมัครเข้าเป็นสมาชิกผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐมีการรวบรวมการบริการของหน่วยงานภาครัฐค่ะไว้ในแอปพลิเคชันเดียวรวมไปถึงกอช ค่ะก็จะเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันในหมวดหมู่ของสวัสดิการสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์สมัครสมาชิกกอช แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของยอดเงินออมของสมาชิกได้นอกเหนือจากที่กล่าวมานั้นนะคะก็ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกในการให้บริการทางการเงินรวมไปถึงการออมเงินกับกอช ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะรวมไปถึงการบอกต่อให้กับบุคคลในครอบครัวนะคะได้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ในการเป็นสมาชิกของกอช อันจะนำไปสู่การเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเกษียณได้อย่างแท้จริงค่ะ
ทางด้านของดร.สุพจน์เทียนวุฒิผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะท่านได้กล่าวว่าปัจจุบันมีให้บริการกว่า 80 บริการมีปริมาณการใช้งานสะสม 7,741,000 11,894 ครั้ง มีการดาวน์โหลด 619,455 ครั้ง มีบริการใบอนุญาต 114 บริการค่ะ ข้อมูลณวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาสำหรับความร่วมมือกับกอช นี้ นับเป็นการช่วยกันสนับสนุนให้ประชาชนออมเงินง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องยุ่งยากค่ะ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐติดมือถือเอาไว้ก็สะดวกสบายด้วยค่ะ
ถือว่า